สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพฤษภและคณาพฤษภนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงรายเดือน ประจำเดือนตุลาคม 2567 นะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะทุกการติดตาม ทุก Subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะค่ะเราก็จะเริ่มต้นภาพรวมของดวงด้วยไพ่ เทพสังหรณ์นะคะ พลังงานไพ่ประจำตัวของชาวราศีพฤษภ ท่านได้ไพ่ ดีมากๆเลยค่ะหมายเลข68บอกว่าขจัดปัดเป่านะคะเป็นภาพพระภิกษุสงฆ์นะคะกำลังทำพิธีเหมือนกับ เจิมหรือ ปัด สิ่งไม่ดีอะไรประมาณนี้นะคะให้กับสถาน ที่ร้านค้าท่านธุรกิจของท่าน หรือบ้านของท่านก็ได้นะคะก็คือมีการเจิมมีการนำสิ่งดีๆไล่สิ่งไม่ดีออกไปอะไรประมาณนี้นะคะก็ถือว่าดีค่ะเพราะได้ พลังงานของการขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะคะประมาณนั้นเลยดวงท่านกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละ สิ่งดีๆจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเงินทองแหละนะคะ การงานที่จะปังมากๆได้นะคะในตำแหน่งการเงินค่ะ ได้ไพ่บอกว่าบ้านช่องห้องหับนะคะเป็นรูปของ ภาพด้านหลังเป็นองค์พระแม่ธรณีนะ เป็นองค์เทพผู้หญิงนะคะในแง่ของ คือถ้าเป็นเรื่องของที่ดินอสังหาเนี่ย โชคลาภที่จะได้จากพระแม่ธรณีท่านเป็นเทพแห่งพื้นดินนะคะใครที่ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นี่ก็ถือว่าปังมากๆค่ะที่ไพ่ใบนี้เปิดขึ้นมานะคะใครก็ตามนะคะในตำแหน่งการเงินเนี่ยนะคะไพ่ใบนี้บอกว่าบ้านช่องห้องหับหมายเลข59เลขนำโชคของท่านนะคะ ไพ่หมายเลขตัวตน68หมายเลขนำโชคในตำแหน่งการเงิน59และก็เป็นการหาเงินหารายได้ที่ปังมากๆท่านไปขอพรกับพระแม่ ธรณีได้นะคะโดยเฉพาะใครทำอาชีพเกี่ยวข้องอสังหาริมทรัพย์เป็นนายหน้าหรือทำธุรกิจ ที่เป็นธุรกิจใหญ่ๆไปเลยก็ได้มี เขาเรียกว่ามีบ้านให้คนเช่า นะคะหรือสร้างบ้านขาย แบบนั้นได้เลยนะคะก็จะปังมากๆจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเงินไหลเข้ามาก้อนใหญ่ๆได้เลยหรือบางท่านมีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อทรัพย์สินก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะมีเกณฑ์ได้บ้านได้คอนโดได้ที่ดินก็ได้หรือมีเกณฑ์ทำงานอาชีพพวกนี้แล้ว รวยมากๆในเดือนนี้เงินเข้ามาได้ค่าคอมมิชชั่นก้อนใหญ่ๆก็ได้ นะคะหรืออาชีพอื่นก็ได้นะคะเพราะว่าอยู่ในตำแหน่งการเงิน ไพ่ตำแหน่งกระดุมพระมันไม่แปลว่าเงินเข้ามาแบบลาภลอยเหมือนตำแหน่งลาภะเสมอไปนะอันนี้มันเป็นตำแหน่งคือช่องทางการทำมาหากินน่ะท่านจะมีหลายช่องทางมีโอกาสทำเงินเยอะ ประมาณนั้นนะคะต่อไปในตำแหน่งการติดต่อการประสานงานนะคะท่าน เป็นภาพคนกำลังนั่งขีดเขียนหนังสือ มันแปลว่าท่านอาจจะกำลังร่างโครงการหรือเขียนโปรเจกต์อะไรก็ตามที่จะ นำเสนอหรือเป็นการไป contact กับลูกค้านะท่านก็จะได้รับโอกาสนั้นด้วยมีการเซ็นสัญญา เกิดขึ้นนะได้ลูกค้านะคะแน่นอนอันนี้ได้ทำสัญญานะคะ ในตำแหน่งที่อยู่อาศัยนะคะบ้านท่านอาจจะบูชาในแง่ของท้าวเวสสุวรรณก็ได้นะคะที่อาจารย์มองนะ ดูจากหน้าไพ่นะคะบ้านท่านที่อยู่อาศัยเจ้าที่เจ้าทางเป็นผู้ชายนะ เจ้าที่เจ้าทางคุ้มครองบ้านแหละนะคะก็ถือว่าดีมากๆนะคะในแง่ของเจ้าที่เจ้าทางเนาะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ๆเห็นไหมเงินวางอยู่หน้าโต๊ะเนี่ยนะเต็มเลยนะโชคลาภจากเลขที่บ้านก็ได้ คนแต่ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์กับญาติพี่น้องอันนี้ระวังนิดนึงอาจจะขัดแย้งกันในเรื่องของผลประโยชน์ได้เรื่องของทรัพย์สินมรดก นะคะอันนี้ต้องตกลงกันดีๆนะคะต้องมีเขาเรียกว่า พวก เอกสารที่แบบ การทำเอกสารสัญญาหรือการดูเอกสารให้รอบคอบนิดนึงถ้ามีเรื่องของ ผลประโยชน์เรื่องของ การแบ่งปันอะไรสักอย่างนะคะอันนี้อาจจะมีความขัดแย้งได้ต้อง ใช้เหตุและผลและใช้ ความถูกต้องทางกฎหมายเข้าพูดคุยก็จะผ่านได้นะคะ โอเคในตำแหน่งบุตรบริวารนะโอ้โหดีค่ะแปลว่าลูกน้องท่านดีมากเลย ใครที่ขาดแคลนลูกน้องเดือนนี้ได้ลูกน้องเยอะและดีๆกันทั้งนั้นจะได้ทีมเวิร์กที่ดีได้ลูกน้องดี หรือใคร ที่อยากมีบุตรเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้นะและได้ลูกดีอภิชาตบุตรซะด้วย นะคะลูกน้องบริวารก็ดีถ้าพูดถึงเรื่องลูกน้องหรือการลงทุน การทำธุรกิจอะไรใหม่ๆอาจจะเป็นธุรกิจขายของออนไลน์อย่างเงี้ยก็ปังมากๆนะคะ ท่านจะมีลูกค้าเยอะคำว่าอุปถัมภ์ค้ำชูที่ไพ่ขึ้นก็คือลูกค้าอุปถัมภ์นั่นเองนะ ในตำแหน่งตำแหน่งศัตรูนะคะอันนี้ต้องบอกว่า อาจารย์มองว่าไพ่ใบนี้อาจจะมีศัตรูในที่มืดอยู่เหมือนกันนะคะใครก็ตามที่เคยมี ปัญหาต่อกันท่านก็อย่าไปไว้วางใจ นะคะไม่ว่าจะเป็นการ คือในไพ่เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของ เวทมนต์เรื่องของไสยศาสตร์จริงๆแล้วเรื่องพวกนี้ถามว่า เราป้องกันได้ไหมถ้าเราอยู่ในศีลธรรมนะคะสวดมนต์ไหว้พระ ก็อย่าไปกลัวมากจนเกินไปนะคะว่าอะไรที่จะมาทำร้าย เราได้นะเห็นไหมคะไพ่ใบที่หนึ่งบอกว่าขจัดปัดเป่าเพราะนั้นต่อให้จะมีใครบางคนที่คิด ในแง่อกุศลในแง่ไม่ดีกับท่านเขาจะแพ้ภัยอาจารย์บอกเลยเขาจะแพ้ภัยไปเองนะ ต่อไปในตำแหน่งคู่ครองคนรักค่ะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจารย์มองอย่างนี้นะไพ่เขาบอกคิดเองเออเอง ก็แสดงว่าชาวราศีพฤษภ ความรักเนี่ย ใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วมีเป็นคู่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันหรือเป็นคู่ที่อาจจะยังไม่ได้อยู่กันเป็นครอบครัวแต่ถือว่าเป็นคู่ ได้สถานะเป็นคนรัก อาจจะมีความไม่เข้าใจกันได้ความหวาดระแวงความน้อยใจบางทีก็เห็นอะไรก็ จากสายตาที่เห็นก็คิดว่าใช่แล้วอ่ะทั้งที่จริงๆมันอาจจะมีเหตุผลอื่น เราเห็นเขาคุยกับใครบางคนจริงๆเขาอาจจะคุยเรื่องงาน อะไรแบบนี้แต่เราคิดเองเออเองไงไพ่บอกก็กลายเป็นน้อยใจแล้วก็ ทำให้เครียดซีเรียสในเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นทางที่ดีอย่าคิดเองเออเองนะคะไพ่บอกให้ถามเลยให้คุยกันค่ะส่วนคนโสดเนี่ยมีคนเข้ามาเยอะมีเสน่ห์แรงค่ะคนโสดเนี่ยเพราะตำแหน่งบุตตาคือความรักใหม่ๆสำหรับคนโสดนะแต่คนมีคู่อาจจะมีประเด็นแต่มันไม่ได้แปลว่าถึงขั้นเลิกกันแต่แค่มีความน้อยใจนะในตำแหน่งสุขภาพนะคะ อันนี้ก็ ถ้าจากหน้าไพ่นะคะก็ต้องระวังเรื่องของ อุบัติเหตุเล็กๆไว้หน่อยก็ได้นะคะการขับขี่ต้อง เคารพกฎจราจรอย่าใช้ความเร็ว นะคะ อะไรประมาณนั้นให้ คือมันไม่ได้แปลว่าจะเกิดทันทีนะคือไพ่เตือน พอไพ่เตือนเราก็ต้องระมัดระวังนั่นแหละค่ะทุกอย่างก็จะผ่านพ้นได้นะคะ ในตำแหน่งสุภะนะคะไพ่บอกว่าสมัครสมานสามัคคีแสดงว่า1ถ้าเป็นเรื่องงานผู้ใหญ่สนับสนุน นะท่านจะมีคนมาช่วยเหลืองานผู้ใหญ่อาจจะหาคนมาช่วยงานท่านก็ได้กรณีที่งานมันล้นมืออย่างเงี้ยท่านขออะไรกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ให้มีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งด้วยนะคะมีการเติบโตในสายงานถือว่าดีมากๆแต่ถ้าท่านทำธุรกิจส่วนตัว ก็แปลว่าธุรกิจท่านจะขยับขยายเติบโตนั่นเองมีผลประโยชน์กำไรเยอะใครที่เดินเรื่องเอกสารไปต่างประเทศได้ไปนะคะ ในตำแหน่งการงานขึ้นบอกว่าแต่งองค์ทรงเครื่องนะเป็นภาพนางรำนะเพราะฉะนั้นในเรื่องงานก็ต้องแปลว่ามีงานแบบให้ท่านต้องใช้ความคิดไอเดียสร้างสรรค์ผลงานอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นก็จึงแปลว่าในเรื่องของงานเนี่ยมันอยู่ที่ตัวท่าน create งานแบบไหน งานท่านก็จะดีและก็เข้าตาผู้ใหญ่เข้าตาลูกค้าทำให้มีผลงานทำให้ เกิด สร้างรายได้ที่เป็นกอบเป็นกำเกิดขึ้นนะในตำแหน่งกัมมะนะคะ ในตำแหน่งลาภะโชคลาภล่ะท่านได้ไพ่อะไร ซื้ออายุของคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ โชคลาภมาจากคนสูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ นะ หมายเลขโชคลาภเนี่ยขึ้น หมายเลข14กำลังพระจักรพรรดิเนาะ ส่วนตำแหน่งโชคลาภอีกใบหนึ่งหมายเลข61นะ นะคะแล้วก็อีกใบหนึ่งก็5968นะคะโอเคตำแหน่งสรุปของชาวพฤษภได้ไพ่อะไร ได้ไพ่บอกว่าคาถาคมก็แสดงว่าเนี่ย ท่านก็มีของดีใครจะคิดอะไรท่านได้ล่ะใช่ไหมคะ สวดมนต์ภาวนาท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านก็มีดีในตัวท่านนะคะชาวพฤษภเนาะไพ่ก็จะบอกประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อด้วย ไพ่ทาโร่นะคะอันนี้เป็นไพ่ทาโร่ค่ะ พลังงานไพ่ใบที่หนึ่งค่ะท่านได้ไพ่ ราชินีพระจันทร์นะไพ่ราชินีพระจันทร์แปลว่าชาวพฤษภอาจเป็นคน มีเซนส์แรงๆมีลางสังหรณ์แม่นๆชอบสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม แล้วก็นิสัยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง ถ้ารักใครรักจริงมากเลยนะทุ่มเทมากๆท่านเป็นคนมีเสน่ห์นะไพ่ใบนี้นะ ขยายด้วยไพ่ อัศวินเหรียญค่ะท่านรอเรื่องเงินอยู่หรือเปล่ารอเรื่องเซ็นสัญญาในเรื่องผลประโยชน์ท่านก็จะได้รับสิ่งนั้นรองานก็จะได้งานได้เซ็นสัญญาในเรื่องงานมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆก็ได้นะคะ งานนี้ก็จะแบบเติบโตมีชื่อเสียง นะคะเป็นงานที่ท่านพึงพอใจได้แสดงความรู้ความสามารถของท่านนะ พลังงานดีวิลเนี่ยถ้าแปลในตัวท่านแปลว่าท่านเป็นคนที่มีความ ทะเยอทะยานก็ได้คือไพ่ดีนะคะดีวิลอาจารย์ไม่ได้มองเสียถ้าเขาขยายด้วยไพ่ คือเราจะมีพลังงานข้างในที่ค่อนข้างมาก มีความขยันเป็นบ้าเป็นหลังก็ได้ไพ่คนอื่นเขาแบบก็ว่าคนอื่นขยันแต่ท่านขยันเฉพาะเดือนนี้นะอาจจะลุกขึ้นมาขยันมากกว่า ทุกครั้งอ่ะอาจารย์มองงั้นในเป้าหมายที่อยากได้อยากมีอยากเป็นอ่ะ ทำเถอะสำเร็จไพ่ใบนี้เนี่ย ถ้าแปลงานแปลว่าเซ็นสัญญาเห็นไหมไพ่สองถ้วยแต่ถ้าแปลความรักล่ะ ถ้าความรักเนี่ยงองแงกันอยู่หวาดระแวงกันอยู่นี่เลิกไหมไม่เลิกอันนี้คือการปรับความเข้าใจกันเห็นไหมคะสามถ้วยอ่ะก็ยังรัก ยังหลงในเสน่ห์ของท่านอยู่โดยเฉพาะท่านเนี่ยเป็นคนเก่งนะ ท่านมีความรู้ความสามารถไพ่สามเหรียญเนี่ย โอ้โหหาเงินเก่ง นะ หาเงินเก่งค่ะชาวพฤษภท่านมีเรื่องของเงินเรื่องของรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำเข้ามาไม่หยุดไม่หย่อนกันแล้วกันน่ะ เรือขนเงินมาเต็มลำเรือก็ได้หีบเงินโอ้โหท่องโลกไปต่างประเทศมาเปล่าไปทำงานต่างประเทศขนเงินกลับมาเมืองไทยเราหรือเปล่าก็ได้ นะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะดวงท่านเนี่ยขนเงินขนทองกลับมาบ้านเนาะในเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อทรัพย์สินเกิดขึ้นซื้อรถป้ายแดงก็ได้การงานนะคะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งได้ ผู้ใหญ่สนับสนุนท่านจะมีความสามารถที่ คือมันต่างจากคนอื่นนะ ใครก็ทำได้แหละงานชิ้นนี้แต่ผลงานของท่านเนี่ยมันอลังการมากกว่ามันมี รายละเอียดที่แบบ มันลึกกว่าคนอื่นนะเพราะฉะนั้นจึงเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของผลงานแต่ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวก็แปลเหมือนกันน่ะ งานของบริษัทท่านธุรกิจของท่านเนี่ย มันน่าสนใจ ลูกค้าก็จะเยอะ ก็จะนำมาซึ่งรายได้และผลประโยชน์ก้อนใหญ่ๆเกิดขึ้น นะคะนี่ก็คือดวงเรื่องของงานเรื่องของเงินของท่านนะ แต่ถ้าเป็นความรักเนี่ย อาจจะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์มองว่ามันก็แปลได้หลายประเด็นเนาะ บางท่านอาจจะไปชอบคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่ก็ได้เป็นแค่ความชอบนะแต่ไม่ได้แปลว่า ถึงขั้นแบบท่านไปแย่งไปอะไรเขาขนาดนั้นท่านอาจจะมารู้ทีหลังก็ได้ว่าคนที่ชอบอยู่ไม่โสดเนี่ยก็เป็นประเด็นนะท่านกำลังคิดอยู่ว่าท่านจะ move on ออกมาก็ได้ นะคะส่วนบางท่าน ก็อาจจะแปลว่า ในตำแหน่งความรักคนรักของท่านอาจจะพูดคุยกับคนอื่น แต่จริงๆแล้วมันจะยังไม่ถึงขั้นว่าเลิกกับท่านการพูดคุยเนี่ยมันน่าจะว่ายังไง <laughs> มันเกี่ยวโยงกับเรื่องผลประโยชน์นะ คนของท่านนี่แหละอยากได้ผลประโยชน์กับคนที่เขาไปติดต่อด้วยแล้วก็อาจจะใช้เล่ห์เหลี่ยมเทคนิค นะคนเรามันบางครั้งโลกมันเปลี่ยนไปนะคะทุกวันนี้คนเรามัน เหมือนกับต้องเอาตัวรอดเอาตัวรอดอะไรประมาณนี้อะไรที่เป็นผลประโยชน์ของตัวเอง ในเมื่อเหมือนมีคนมาติดกับดักแล้วก็เหมือนไปตามน้ำอาจารย์มองอย่างนั้นนะแต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบเลวร้ายถึงขั้นแบบ อะไรอ่ะเขาเลวร้ายเกินก็ไม่ใช่แต่อาจจะแปลว่า เหมือนเขาคว้าในสิ่งที่เขาควรที่จะได้ตรงจุดนั้นนั่นแหละนะคะมันก็เลยเกิด ประเด็นรักซ้อน ที่คนของท่านเข้าไปเกี่ยวข้องก็ได้ นะคะแต่เขายังเลือกท่านอยู่ เพราะนั้นเขาอาจจะเลือกคุยเลือกคบกับคนนั้นชั่วระยะเนี่ยเพราะผลประโยชน์ นะคะอันนี้เป็นดวงภาพรวมอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้สำหรับชาวพฤษภนะคะบางท่านที่เจอปัญหาอยู่อาจารย์จะบอกว่าให้ใจเย็นๆเขายังไม่เลิกกับท่านหรอก นะ ขอให้ท่านเข้าใจเขาทุกอย่างก็จะคลี่คลาย นะคะถ้าเป็นความรักอาจารย์จะมองประมาณนี้นะถ้าใครเจอปัญหาอยู่ให้ใจเย็นๆ นะคะให้มีสตินั่นแหละไพ่ราชินีพระจันทร์นั่งสวดมนต์ไหว้พระของท่านไป นะขอพรกับพระแม่กวนอิมก็ได้นะคะ ในไพ่ของท่านในการแก้ดวงไหว้พระปฏิบัติธรรมสวดมนต์ นะเพราะเป็นภาพคนนั่งอ่านพระคัมภีร์ที่กิ่งไพ่นักบวชนะ โดยเฉพาะพระแม่กวนอิมหรือพระแม่ทับทิมก็ได้แล้วท่านจะผ่านพ้น อุปสรรคได้แบบรวดเร็วค่ะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ